ฮัลโหล test test จบกันไปเมื่อคืนวานนี้นะครับสำหรับการประกวด Miss Cosmo 2024 คือตอนแรกก็ไม่ได้สนใจ เพราะว่าไม่รู้ว่ามีการประกวดนี้ แต่เราก็เห็นว่า เอ๊ะ อยู่ๆฟีดนางงามมันก็ขึ้นมามีมิสแกรนด์อยู่ๆก็โผล่ขึ้นมา อ๋อ มิสแกรนด์เข้าประกวด แต่ก็ไม่ได้เข้าไปดูอะไรจริงจัง จนพี่คนที่ดูนางงามเนี่ยเขาก็มาบอกว่าเนี่ย Miss Cosmo อ่ะ เมื่อคืนนี้แบบเขากำลังจับมือกันนะ บอกฮะ ใครจับมือตอนนั้นกำลังคุยกันน่ะ ก็คือดึกมากแล้วอ่ะ ก็น่าจะเป็นเวลาที่เขากำลังแบบลุ้นกันว่าใครจะได้มง แล้วพี่ก็บอกมุกไงเยมุกอ่ะ มุกอ่ะ ที่ได้ไอ้นั่นน่ะ Miss Universe อ่ะ ประกวด Miss Universe อ่ะ มาเวทีนี้ แล้วกำลังจับมือ ผมก็ตกใจว่าฮะ จับมือเลยเหรอ เฮ้ย ทำไมกระแสมันต้องดีสิ ถ้าเข้ามาขนาดนี้คนก็ต้องสนใจ ผมก็เลยไม่ทันหรอกแต่ผมก็เลยกลับมาดูย้อนหลังในวันรุ่งขึ้น เพราะมันดึกมากแล้ว ผมก็เลยดู ผมก็เปิดเข้าไป ก็งงๆเหมือนกันว่า เอ๊ะ คือผมไม่ดูอะไรเลย ผมก็ไปดูตอนจับมือเลย แล้วผมก็เห็นว่า เอ๊ะ อันนี้คือนางงาม นี่คือประเทศอะไรเนี่ย ก็จะมีไทยแลนด์จับมือกับอินโดนีเซีย ผมก็ตกใจว่า เฮ้ย ทำไมเอเชียจับมือกัน แล้วพี่เขาก็เลยมาเล่าให้ฟังทีหลังว่า เวทีเนี้ย ป้าพรคำล่า เขาเหมือนกับ ไม่รู้ว่าเขาเป็นเจ้าของเวทีเอง หรือว่าเขาเป็นแม่งานหรืออะไรยังไง ก็ไม่รู้ พี่เขาอธิบายไม่ละเอียด แต่รู้ว่ามีคนลงทุนเนี่ยสองประเทศ คืออินโดนีเซียกับเวียดนาม ผมก็เลย อ๋อ คือเข้าใจเลยว่า ถ้าอินโดจับมือยังไงอินโดก็ต้องมง ผมยังพูดเลยว่า โอ้โห มงมันจะเวียนหรือเปล่า มงเวียนหมายความว่ามงกุฎเนี่ยมันก็จะวนไปที่อินโด แล้วมันก็จะให้เวียดนาม ปีถัดไปอาจจะใจดีให้ประเทศอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็วนกลับมาให้อินโดนีเซียใหม่ แล้วก็ให้เวียดนามใหม่ แล้วก็ให้ประเทศอะไรก็ไม่รู้ แล้วผมอ่ะเห็นเลยว่าเข้าใจเลยว่าทำไมมุก ที่ประกวดผ่าน Miss Universe ที่ผ่านมาเนี่ย เข้ามาถึงรอบจับมือ เขาต้องการยอด engage และเขารู้ว่าประเทศไทยเนี่ยยอด engage ดี เขาต้องการให้คนดูจนจบ คือเรียกว่าที่รู้เพราะว่า พอเราดูจับมือเสร็จปุ๊บอะผมย้อนไปดู 5 คนว่ามันมีใครผ่านเข้ามาบ้าง ผมก็แอบตกใจเอเชียผ่านเข้ามา 3 คน มีคนที่ลงทุนน่ะ 2 ประเทศเลยคืออินโดกับเวียดนาม แล้วก็ไทยแลนด์ ไทยแลนด์นี่คือยอด engage ดีที่สุดยังไงก็ต้องให้เข้า ถ้าเป็นปีแรกก็คือต้องได้กระแสให้ดีที่สุด แต่ผมก็รู้สึกแอบตกใจ พอผมไปดูรอบ 10 คน รอบ 10 คนสุดท้ายเนี่ย ผมแคปรูปนางงามอ่ะ ไปให้พี่คนนั้นดูเลยว่า 5 คนที่ไม่ได้เข้ารอบอ่ะ 10 คนสุดท้ายเขาจะคัด 5 คนออกใช่ไหม แล้วเขาก็จะเอา 5 คนอ่ะ เข้ารอบถัดไป 5 คนที่มันไม่ได้เข้ารอบอ่ะ สวยแพ้คนที่เข้าไปยังไง ผมรู้สึกว่ามันจะมีลาตินเนี่ยเข้าไปประเทศหนึ่งคนนั้นเนี่ยผมมองว่าสวย ผมมองเห็นลักษณะเขาแบบเหมือนลุคเดียวกับแอนนาเสือเลยอ่ะ ผมเห็นเงาแอนนาเสือเลยอ่ะ ส่วน USA ผมมีความรู้สึกว่ามันแปลกดี มันดูแปลกจากเพื่อนดิ <laughs> ชุดมันดูแปลกอ่ะแต่ผมก็ไม่คิดว่า คือคนอื่นไม่ใช่ไม่สวยอ่ะ เอาจริงๆอ่ะฟิลิปปินส์ใครมองว่าไม่สวยมั่งอ่ะ แล้วภาพที่ผมลงอ่ะฟิลิปปินส์ยืนคู่กับเวียดนามใครสวยกว่ากันอ่ะแล้วมันมีลาตินอีกสัก2ประเทศอ่ะ 2-3 ประเทศอ่ะคือแบบโอ้โห คือมันจะมีประเทศอะไรบ้างก็ไม่รู้ผมก็ไม่ได้ <coughs> ไม่ได้เจาะจงแต่ว่าผมรู้สึกว่า5คนที่ตกรอบไปอ่ะอย่างน้อยเลยคือ3คนอ่ะสวย แล้วผมเข้าใจเลยอ่ะมันเป็นวิธีการคัดคนสวยออกในรอบนี้เพื่อให้ไอ้ที่หลุดเข้าไปอ่ะ มันไม่ทำให้คนมงอ่ะ มันดูเอ๊ะไง มันเหมือนกับถ้าเอาคนสวยหลุดเข้าไปปุ๊บแล้วคนมงคือไม่สวยอ่ะ มันจะดูไม่ประจักษ์อ่ะมันจะดูแบบมันจะกลายเป็นสวยกระอักแทนอ่ะแบบโอ้โหอีสี่คนหลังสวยหมดเงี้ยคนมงตอบอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยมันจะกระอักแทนมันจะไม่ประจักษ์แต่ มันก็เป็นวิธีที่มันเห็นมาในทุกเวทีอ่ะแม้แต่แบบเวที ใหญ่ๆหลายๆเวทีก็ทำกันอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าคนไม่สวยแล้วไม่โอเคอ่ะเขาจะให้ตกรอบ20หรือรอบ10คนไปเลยแล้ว5คนอ่ะเอาแต่คนที่โอเคอ่ะเข้าไป เว้นแต่ว่ามันสวยเบียดกันจริงๆมันเสียดายมากเอาคนที่แบบเดินดีสปีดดีอะไรเงี้ยก็ว่ากันไปแต่ผมไม่ได้ดูรอบอื่นเลยนะเพราะว่าผมขี้เกียจดู มันยังไม่ได้มีความสนใจมากเพียงพอแต่ผมรู้สึกตกใจ เอาจริงๆนะเวลาไทยแลนด์อะอยู่เวทีไหนเราก็เชียร์แต่เวลาเชียร์ผมจะดูศักยภาพ คนไทยมันสวยได้แค่ไหนเราเดินได้แค่ไหนเราให้สัมภาษณ์อะไรได้แค่ไหน อย่างในกรณีมิสกาโมแล้วกันผมเรียกมันว่ามิสกาโมแล้วกันคือในกรณีมิสกาโมเนี่ย มันแปลกอ่ะมันแปลกตรงที่ถ้ามันเป็นปีแรกๆอ่ะ มันควรจะเอาคนสวย ไปเลยอ่ะ มันควรจะเอาคนสวยก่อนอ่ะมันควรจะเป็นสารตั้งต้นอ่ะของความสวยอ่ะ มันไม่ใช่แบบ ฉันลงทุนฉันก็ต้องได้มงอ่ะเดี๋ยวปีหน้าเธอเอาไปเดี๋ยวค่อยดูเหอะเวียดนามมันต้องได้ปีถัดไปแข่งกันแทบตายเวียดนามส่งหน้ายังไงก็ได้มงอยู่ดีเพราะมันจะต้องเวียนกันมันเป็นมงที่มันเวียนกันอ่ะเหมือนหนังสือเวียนอ่ะ ถือไปถือไปแล้วก็วนกันอยู่แค่เนี้ยเหมือนมิสเอิร์ธอ่ะฟิลิปปินส์น่ะเป็นเจ้าของฟิลิปปินส์ก็มง3ปีซ้อนอ่ะปีถัดๆไปเกาหลีใต้มงเพราะอะไรเพราะเอาสปอนเซอร์ไปลงอย่างเงี้ยมันโอ้ย อย่างมิสแกรนด์น่ะเจ้าของเป็นคนไทยจิ้มได้แต่ก็ไม่เคยจิ้มแม้แต่รอบอิงฟ้าก็ไม่จิ้มเพราะเขาก็ต้องเอาคนที่มันสวยประจักษ์ ไม่งั้นก็ต้องเอา อิซาเบลล่าบราซิลตกรอบไปเพื่อให้อิงฟ้าสวยสุดอย่างเงี้ย เนี่ยอย่างมิสกาโมเนี่ยทำก็คือเอาคนที่สวยอะตัดออกไปเลย รอบ10คนอะอี5คนที่ไม่เอาอะคือคนเนี่ยคนไหนที่แบบจับมือแล้วอินโด drop อะมันต้องเอาออกไป แล้วฟิลิปปินส์อะไม่สวยตรงไหนอะผมมองฟิลิปปินส์เดี๋ยวมีลาตินอีก 2-3 คนเนี่ยผมมองอะไม่สวยตรงไหนอะผมก็เลยมีความรู้สึกว่า มันอึดอัดอยู่ในใจมากๆ มันรู้สึกว่าอยากจะระบายออกมาไม่โอ้โหช่วงนี้เรื่องเครียดเยอะ ถ้ามันมีเรื่องที่มันเก็บมาอีกอะผมรู้สึกว่ามันไม่ไหวไม่ไหวจริงๆ มันต้องออกมาบ่นซะหน่อย ความรู้สึกมัน เอางี้ดีกว่า ข้อดีอะเท่าที่ผมเห็นข้อดีเลยคือเวทีกว้างและสวย กว้างจนเห็นใจน้องมุกเลยอะที่แบบยืนจับมืออยู่อะไอ้วงกลมวงหนึ่งอะมันจะมีเวทีที่แบบยื่นออกมาแล้วก็เป็นวงกลม2วง พอยืนอยู่ในวงกลมวงหนึ่งอะจับพอรู้บอกว่าได้ที่1คืออินโดนีเซียมุกต้องไปอีกประมาณสัก30 เมตรอะเพื่อไปยืนอีกวงกลมหนึ่งอะเพื่อเป็นตำแหน่งของรองหนึ่งอย่างเงี้ยคือแบบมันก็เดินไกลดีอะข้อดีก็คือนางงามเวลาเดินอะรอบชุดว่ายน้ำน่าจะเดินกันมันเลยเพราะมันเดินไกลมากเลยเวทีมันกว้างกว้างแบบกว้างเหมือนดูอเมริกันฟุตบอลน่ะโอ้โหแบบคือนางงามโอ้โหมันกว้างอ่ะมันกว้างเหลือเกินอ่ะถ้าโอ้โหต้องใส่ชุดระยิบระยับอ่ะก็จะแบบรู้สึกแบบสะดุดตาเป็นพิเศษส่วนชุดที่รายละเอียดเยอะแต่ไม่สะท้อนแสงก็อาจจะ drop อาจจะจมเวทีได้ เวทีสวยเวทีใหญ่แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือเหมือนแบบเป็นเวทีที่เขาแข่งกัน2ประเทศยังไงก็ไม่รู้อะต่อให้เขาเอาเวียดนามเข้า5แต่คนจับมือคือไทยกับอินโดปีต่อไปเขาอาจจะเอาอินโดเข้า5แล้วคนจับมืออาจจะเป็นประเทศอะไรก็ได้กับเวียดนามก็ได้อันนี้คือเป็นการคาดการณ์เป็นการคิดเอาเองเป็นการเรียกว่าคิดเอาเองนั่นแหละคิดเอาเองนั่งเทียนเอาเองคนเดียวนะครับไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นแต่ถ้ามันเกิดขึ้นจริง <sighs> ก็รอเชียร์นางงามไทยไปประกวดมิสกาโม่ 2025 ต่อไปนะครับผม